เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ วันนี้พี่มาในนามของ ผู้ทำมงกุฎนะคะ
<laughs> เออ
ผู้รังสรรค์มงกุฎนางสาวไทยปี 2563 อย่างเป็นทางการนะคะสิริไทยเจมส์
อ๋อ ที่มงกุฎสามารถถอดได้แล้วแบบเป็นเข็มกลัดได้
ใช่ ใช่ค่ะ creativity มากเลยนะ
มากๆเลยค่ะ
เพราะว่าในโลกไร้พรมแดนเนี่ยเราสามารถที่จะประดิษฐ์มงกุฎนะ เอาตราวชิราวุธนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันใส่เป็นเข็มกลัดหรือว่าถ้าวันไหนเท่ๆนะใส่เนคไทนะนางสาวไทยเราใส่เนคไทนะสามารถ
อา ก็เท่ๆได
กรอบเนค้ไทได้
คือด้วยความว่าลิต้าเนี่ยเจอคุณดรน้องเนี่ยตั้งแต่วันเปิดตัวเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ที่แบบเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เห็นแบบความสวย้ใช่สวยมากๆเลยแล้วแบบเราอยากทราบหน่อยว่าทำไมถึงแบบได้มาร่วมกับเวทีนางสาวไทยอะคะ
จำได ขอบคุณค่ะ จริงๆแม่เป็นคนส่งน้องบินนะในฐานะของนางงามกรุงเทพมหานครแล้วก็แม่ก็ส่งน้องบินเข้าเป็นประกวดนางสาวไทยในปีที่แล้วแล้วก็โชคดีที่น้องบินน่ะคว้าชัยชนะระดับประเทศแล้วก็ระดับโลก
อ้าย อ๋อ อา นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังของน้องบิ้นจริงๆ
ซึ่งแม่ก็ภูมิใจค่ะเพราะปีนี้แม่ก็เลยไม่ส่งนางงามท่านใดเลยเพราะว่าแม่อยากเปิดทางให้ทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ มีโอกาสเท่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ขอทำมงกุฎแทนเพื่อเป็นการแสดงการขอบคุณนะคะแฟนนางงามที่น่ารัก
ค่ะ
ถ้าเท่าที่แม่ทำได้อะค่ะ
พอพูดถึงเรื่องมงกุฎเนี่ยจะไม่ถามดรน้องเลยก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
คืออยากทราบเรื่องแรงบันดาลใจหน่อยว่าแบบการแบบลวดลายลายเส้นของตัวมงกุฎเองแล้วก็แม้กระทั่งตาวชิราวุธเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปและแม้กระทั่งสีในการใช้เหมือนกันค่ะดรน้อง
คือแม่จะบอกว่าแม่ได้รับโจทย์จากทางสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธเนาะแล้วก็ทาง
ค่ะ
M Group เนาะว่าปีนี้มาเป็นการล่องสายน้ำเจ้าพระยาจากเชียงใหม่นะคะสู่กรุงเทพมหานครจะเห็นได้ว่ามีฟองคลื่นเห็นไหม
ค่ะ อา อ๋อ
ตรงมงกุฎเนี่ยจะเป็นฟองคลื่นสีทองตอนพระอาทิตย์อัสดงจึงเป็นสีทองนะคะเป็นเกลียวคลื่นและตรงกลางจะเป็นไข่มุกเซาซีมุกน้ำทะเลนะคะสีทองตรงกลางบรรจุตรงมงกุฎเลยอันนั้นจะเปรียบเสมือนพระอาทิตย์กำลัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อัสดง
อัสดงใช่ค่ะแล้วก็ตราวชิราวุธนั้นมันก็ใส่
ขนลุกมากเลยดร
<laughs> แม่ก็ใส่รายละเอียดค่ะแม่กลัวว่ามันจะไม่แบบเลอค่าอมตะนิรันดร์กาลแม่ก็เลยทำเป็นทองคำแท้หล่อเป็นตราวชิราวุธค่ะแล้วก็ฝังด้วยเพชรแท้ด้วย
ตรงนั้นเป็นทองคำแท้แล้วฝังด้วยเพชรด้วยทุกคนเตรียมตัว
ใช่ค่ะ
ยังไงกันดีคือแบบพอดรน้องเล่าเกี่ยวกับ
ก็ขอให้
พวกแบบคอนเซปต์เนี่ยคือแบบหนูขนลุกมากเลยนะเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าจากปีที่แล้วที่น้องบินไปคว้ามงระดับโลกมาได้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้คนไทยเนี่ยหัวใจกระชุ่มกระชวยหลังจากที่แบบเราจะแบบเมื่อตอนย้อนกลับไปเมื่อตอน30ปีที่แล้วคือพี่ปุ๋ยเนาะที่แบบเราได้แห่กันแต่ก่ลับมารอบนี้คือเป็นน้องบินแล้วแบบผู้อยู่เบื้องหลังคือคุณแม่
ค่ะใช่ใช อ๋อค่ะ
ท่านนี้นี่เองคืออยากให้คุณแม่พูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับตัวน้องบินหน่อย
ค่ะถึงแม่จะเป็นระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะแต่แม่ก็รู้สึกว่าความยิ่งใหญ่ของสาวไทยอ่ะคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมาตั้งแต่เกิดแล้วจริงๆคนไทยไม่ต้องประดิษฐ์เลยนะเรามีความไหว้สวยยิ้มสวยนะคนเห็นนะก็หลงรักตั้งแต่แรกแล้วขอให้เขาเป็นตัวของตัวเองเพราะน้องบินเป็นคนแบบนั้นค่ะทุกวันนี้น้องบินก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่เห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีความแบบว่าใส่ใจการเรียนนะคะมีการแบบ ตั้งใจเรียนรู้นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลา และแม่ก็เชื่อว่าต้นแบบตรงนี้สามารถที่จะทำให้นางสาวไทยของเรา go inter แล้วก็ไปชนะชัยสู่เวทีโลกอยู่ดีนั่นเองนะคะ
แต่สำหรับปีนี้มันไม่มีการส่งออกไงคะคุณแม่ยังไงดีเขามีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
ก็ อย่างแม่อย่าง MissEarth เนี่ยเขาก็ยังออนไลน์กันนะลูกก็เพิ่งจบการแข่งขันไปเมื่อ2
ค่ะ อ่า
สัปดาห์ที่แล้ว
เสียใจไหมคุณแม่จะไม่ถามเลยไม่ได้เลยสำหรับเรื่อง Miss Earth เนี่ย
ไม่เป็นไร top 20 ใน 83 ประเทศก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับปีแรกพ่อแม่ก็เป็น ND ปีแรก
อ่า
เป็น National Director ที่ทำหน้าที่ดีที่สุด น้องน้ำเพชรก็ทำหน้าที่ดีที่สุดลูก Top 20 not bad นะ เพราะว่าเข้าสู่
อ่า
8 คนสุดท้าย น้องน้ำเพชรอาจจะเป็นคนที่ 9 ก็ได้ แต่เขาไม่ได้บอกคะแนน
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะคุณแม่เนาะ
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ธรรมะจัดสรรแล้วค่ะลูกก็ทำเต็มที่ส่วน Miss Thailand นะคะ นางสาวไทยแม่เชื่อเหลือเกินว่าความงามอันตั้งตระหง่านอยู่กับคนไทย ยังไงก็เป็นที่ประทับใจชาวโลกแน่นอน
ขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เห็นไหมดรน้องบอกแล้วบอกว่ายังไงแบบคนไทยก็ต้องตั้งตระหง่าให้คนทั่วโลกได้รับรู้นะคะ
ดรคะแล้วมิสไทยแลนด์สามารถอาจจะแบบมีแนวโน้มว่าจะส่งไป MissEarth ไหมคะ
อ๋อก็เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้คุยประเด็นนี้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ผู้ใหญ่ก็อาจจะก็ยังไง แต่ว่าแม่ก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวปีหน้า MissEarth จะจัดขึ้นเองในช่วงกลางปี
อ่า
แล้วก็จะสรรหาน้องๆที่มาพัฒนาสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนะคะแล้วก็
พร้อมที่สุดเอาคนที่พร้อมที่สุดไป
ใช่ใช่เพราะคิดว่า
คือปีหน้าจะจัดเวทีของตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปีหน้าและอีก2 ปีข้างหน้า เพราะว่าแม่ก็ได้ ลิขสิทธิ์มาอย่างน้อย 3 ปีเป็นอย่างต่ำแต่ว่าแม่ดิวไว้
อืม
5 ปีอะค่ะก็ยัง
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแทน
อยู่ใน
เลยใครที่บอกว่าเตรียมตัวประกวดอยากเป็น
on time อยู่
มงแรกอาจจะอยู่แถวเนี้ยแหละ
ตัวแทนของสาว
ถูกต้อง
อุ้ยใครอะหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบมงเอิร์ธมงแรกอาจจะอยู่ภายใน2-3
อ๋อ
ถูกถูก
ปีเนี้ยแหละ
หนูคิดว่าเป็นหนูที่คุณแม่จะส่งหนูไปประกวดมิสเอิร์ธ
อ่ายังไงก็เป็นน้องๆของพวกเราทุกคนแน่นอนค่ะ
ยังไงใครที่บอกว่าอยากประกวด MissEarth นะคะแล้วติดตาม MissEarth มาตลอดต้องติดตามรายละเอียดเลยเพราะปีหน้าเรามีสะพายมีเวทีเป็นของตัวเองจัดประกวดเองไปเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แน่นอนค่ะแต่ตอนนี้วินาทีนี้คือนางสาวไทยเท่านั้นนะคะโปรดติดตามพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ เราต้องเข้าแล้วใช่ไหมคุณแม่
แล้ววันนี้เป็น preliminary แล้วก็พรุ่งนี้เป็นรอบ final
final
พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ